สวัสดีครับพบกับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube วันนี้ก็มารีวิวอาหาร อันนี้เป็นคู่แข่งของ CP นะครับ ก็คือเบทาโกรนะฮะแต่เขาจะถนัดเรื่องหมูมากกว่าไก่ นะก็มีอะไรที่ CP มีเบทาโกรก็มีนะครับ แล้วก็เขาทำข้าว ออกมาขายด้วยเป็นข้าวกล่องส่วนใหญ่จะวางอยู่ตาม Family Mart แล้วก็ ร้านสะดวกซื้ออื่นๆที่ไม่ใช่เซเว่นนะครับ ก็ข้าวคั่วกลิ้งหมูนะฮะ280 กิโลแคลอรี่ น้ำหนักสุทธิ 190 กรัม ค่อนข้างจะเบานะ ค่อนข้างจะเบา นะฮะ เขาบอกเป็นอาหารมื้อหลักทางเลือกสุขภาพ เดี๋ยวมาดูครับ เวฟ 800 วัตต์ 3-4 นาทีนะครับ แล้วก็เจาะรูอาหารนะครับ ก่อนที่จะไปเวฟนะฮะ ของเบทาโกร นะฮะ ผลิตที่ Better Food ปทุมธานีครับผม เปิดซองออกมาเป็นอย่างนี้ครับ ดูดีเลยนะฮะ ก็จิ้มจิ้มหน่อยครับ ก็ พอเวฟเสร็จแล้วก็ตั้งไว้สักพักนะครับ ให้มัน ความร้อนมันทั่วถึงนะครับ ตรงนี้สังเกตไอน้ำเนี่ย นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดอ่อนของอาหารไมโครเวฟไม่ว่าของเจ้าไหนก็คือว่ามันจะมีไอน้ำเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สภาพอาหารบางอย่างที่เป็นอาหารทอดอาหารผัดอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปได้ แต่กล่องนี้ผมชอบครับ มันมีปีกให้จับมาทั้ง4ด้านนะครับ แล้วก็โอเคดีเลยนะฮะแบบดีมาก เดี๋ยวมาดูว่าจะตรงปกไหมนะฮะข้าวคั่วกลิ้งหมูเบทาโกครับคั่วกลิ้งนี้เป็น อาหารที่น่าจะว่ามีรสเผ็ดที่สุดของอาหารปักษ์ใต้นะครับ จะมีเผ็ดทั้งจากพริกไทยอะไรต่ออะไรนะเดี๋ยวมาดูครับ ก็ตรงปกนะครับ อันนี้ราคา 49 บาทครับผม ดูได้เยอะกว่าปกเลยนะ ครับคั่วกลิ้งนะฮะ เป็นหมูฮะหมูสับแล้วก็ไป ผัดกับเครื่องแกงนะครับ มีทั้งพริกมีทั้งพริกไทยนะครับ มันจะมีเผ็ดนำเผ็ดตามนะครับ เวลาทานต้องระวังสำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ด ก็ลองชิมดูครับนะฮะ หอม เขามีนูนขึ้นมานะ ทำให้ดูเยอะกว่าจริงนะเนี่ย ตอนแรกนึกว่าเยอะมากก็เยอะปานกลางครับ กินกับข้าวร้อนๆครับ คั่วกลิ้งนี่ กับข้าวร้อนๆเนี่ย เครื่องเนี่ย เครื่องแกงจะมาเต็มที่นะครับ แล้วก็หนักขมิ้นนะจะออกเหลืองๆ ข้าวก็ใช้ได้นะ ก็อร่อยดีครับ แต่อยากให้เผ็ดเพิ่มกว่านี้ จะคล้ายๆกับคั่วกลิ้งของทางค่าย CP อันนั้นก็เผ็ดไม่เต็มที่ เขาคงวิจัยมาครับว่าคนส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้ทานเผ็ดมาก แต่อยากจะเปลี่ยนรสชาติอาหารให้เป็นแบบว่า ลองกินอาหารใต้อะไรแบบอย่างนี้นะครับ แต่ก็ถือว่าโอเค มันเป็นคั่วกลิ้งโอเคครับ ขาดอย่างเดียวขอเผ็ดเพิ่มกว่านี้ครับ เพราะว่าไปปักษ์ใต้เนี่ยคั่วกลิ้งเนี่ยกิน โหแบบน้ำหูน้ำตาไหลครับ ต้องเผ็ดอย่างนั้นนะครับ ถึงจะเป็นคั่วกลิ้งของแท้นะฮะ นี่เครื่องเขาครบไหม หาดูเลยนะ ดีผมอยู่บ้านมีพริกส่วนตัวครับ เดี๋ยวพริกมากินด้วย เติมพริกเข้าไปครับ ห้ามทำเลียนแบบนะครับ อ้าว ร่วง มีพริกมากินเพิ่มนี่ค่อยเข้าหน่อยครับนะฮะ แต่ก็คงแก้ขัดได้สำหรับคนที่เบื่ออาหารไม่อยากกินอะไรจืดๆหรือเลี่ยนๆหรือเอือมๆเอือนๆอะไรทั้งหลาย อยากกินอาหารใต้แท้ๆนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้ เพียงแต่ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ คงต้องขอพริกป่นพริกอะไรเขาเพิ่มเข้ามานะฮะ เราพบกันใหม่ครับ กับ Channel feelthai ใน YouTube เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับ ข้าวคั่วกลิ้งหมูเบทาโกรครับผม สวัสดีครับ